สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานคำสั่ง forward หรือ fd นะครับก็คือสั่งให้เต่าเดินไปข้างหน้านะครับ เราจะเริ่มจากคำสั่งแรกก็คือ forward forward ตามด้วยจำนวนก้าวที่เราต้องการให้เต่ามันเดินทางนะครับ สมมติ 109 นะครับใส่ forward 100 จะเสร็จแล้วกด enter นะครับ หรือจะใช้คำสั่ง fd ก็ได้เป็นคำสั่งย่อของมันนะครับ fd เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ fd 100 กด enter นะครับ ทีนี้เต่าเราเคลื่อนมา 209 นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนถอยหลังเราก็จะต้องป้อนค่าที่ใส่เป็นลบนะครับ อย่างเช่น fd -100 กด enter นะครับ ดูผลลัพธ์ที่เกิดนะครับ f u r forward -100 เดินครับ เต่าก็จะเคลื่อนที่ถอยหลังนะครับ ถ้าค่าเป็นบวกเต่าจะเคลื่อนที่เดินหน้า ถ้าค่าเป็นลบเต่าจะเคลื่อนที่ถอยหลัง ก็ขอจบการสาธิตคลิปคำสั่ง forward นะครับ หรือ fd เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ